บทอาขยานชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ผู้แต่ง ท่านผู้หญิงสมโรจน์ สวัสดิกุล ณ อยุธยา ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตน พ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณ ท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน หนังสือเป็นตรี วิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่ไร้ผล ยามยากแสนแค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตนด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับ ไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ ลับร่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่ว ชั่วฟ้าดิน
ปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตา ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเถิดตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณ ท่านสั่งสอ น เร่งสังวรเวียไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน
หนังสือเป็นตรี วิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิด รู้ไว้ไม่ไรพ้น ยามยากแสนแค้นคับไม่อับจน ด้วยได้เลี้ยงตน ด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ ลับร่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน
ปากเป็นเอก เหมือนเสกมนต์ ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือ วาจา ปรีชาฉัน จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตน พ้นลำเค็ญ
เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียงไว้ ใช้ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนา รู้ท่าคน
หนังสือเป็นตรี วิชา ปัญญาเลิศ เรียนไปเถิด รู้ไว้ ไม่ไรพ้น ยามยากแสน แค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตน ด้วยวิชา หาทรัพย์ทวี
ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ ลับร่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน
ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา
ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ
เลขเป็นโท โบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรวิยไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญคูณหารเป็น ช่วยให้เด่นดีนักหนารู้ท่าคน
หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ
เรียนไปเถิดรู้ไว้ ไม่อะไรพ้น ยามยากแสนแค้นคับ ไม่อับจน ได้เลี้ยงตน ด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตราประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ รับร่างนี้ ที่ศูนย์แท้ก็แต่ตัว ส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน
ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตรา ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา ปรีชาชาญ จะกล่าวถ้อยร้อยคำ ไม่รำคาญ เป็นรากฐานเทิดตนพ้นลำเค็ญ เลขเป็นโทโบราณท่านสั่งสอน เร่งสังวรเวียไว้ ใช่ว่าเล่น การคำนวณควรชำนาญ คูณหารเป็น ช่วยให้เด่น ดีนักหนา รู้ท่าคน
หนังสือเป็นตรีวิชาปัญญาเลิศ เรียนไปเถิดรู้ไว้ไม่ไร้พ้น ยามยาก ยามยากแสนแค้นคับไม่อับจน ได้เลี้ยงตน ด้วยวิชาหาทรัพย์ทวี ชั่วดีเป็นตาประทับไว้กับโลก ยามวิโยคชีพยับ ลับอย่างนี้ ที่สูญแท้ก็แต่ตัวส่วนชั่วดี คงเป็นที่ลือทั่วชั่วฟ้าดิน